น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นระบำบัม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 บาลาลัมบัมบัม
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆค้นหาฟิลเตอร์ปีศาจสีดำที่กำลังฮิตกันใน TikTok ในเพลงบรัมบัมบัมอะไรนั่นนะครับ จะมีวิธีค้นหาฟิลเตอร์ยังไงเราไปดูวิธีพร้อมกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาที่ ไอ จี ของเราแล้วนะครับ ก็ให้เลื่อนไปที่เพิ่มสตอรี่ของเราเพื่อที่จะทำการค้นหาฟิลเตอร์นะครับ เมื่อเลื่อนไปแล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกฟิลเตอร์ใดฟิลเตอร์หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มากดที่เลือกดูเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปกดที่ปุ่มค้นหาแล้วเราก็จะมาค้นหาฟิลเตอร์สีแดงหรือว่า Red Devil นะครับ ที่กำลังฮิตมากใน TikTok เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ อันแรกที่จะขึ้นมาเป็นฟิลเตอร์ที่ฮิตกันมากเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปค้นหากันดูได้นะครับ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่มีปุ่มค้นหานะครับ เราก็จะมาค้นหาฟิลเตอร์ด้วยชื่อผู้สร้างฟิลเตอร์กันนะครับ ก็ให้เข้าไปที่หน้าหลักแล้วก็ไปที่ปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาพิมพ์ค้นหาชื่อผู้สร้างฟิลเตอร์ตัวนั้นนะครับแล้วเราก็เข้ามาแล้วเราก็จะมาเลือกที่ไอคอนยิ้มตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆ ก็จะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เลยครับ เพื่อนๆลองไปค้นหาแล้วก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย